สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคอมเมนต์นะคะเป็นแอคคนไทยนะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า S P E S M M ได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็เลือกลิงก์แรกไปเลยเนาะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนได้เลยนะคะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะเมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดคอมเมนต์ของคนไทยนะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยเลือกหมวดหมู่นะคะเลื่อนหาเป็นยอดคอมเมนต์คนไทยได้เลยนะคะอ่ะเลื่อนหาเป็นยอดคอมเมนต์ได้เลยนะ เสร็จแล้วให้เลือกบริการได้เลยนะคะ ก็เลือกเป็นของคนไทยได้เลยนะอ่ะเมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะนำลิงก์มาวาง แล้วก็ใส่ข้อความไปเลยนะคะหมดสิบข้อความนะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ข้อความก่อนนะคะอ่ะตอนนี้เราก็พิมพ์ข้อความทั้งหมดสิบข้อความแล้วนะคะ คือคำว่าน่าทานนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ดูเลยค่ะ เวลาเฉลี่ยเราที่ สามสิบเอ็ด นาทีนะคะ ค่าใช้จ่าย สี่สิบสี่ บาทเลยนะคะ จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะอ่ะหลังจากที่เรารอมาประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น สี่สิบเอ็ด คอมเมนต์แล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวเราจะเปิดคอมเมนต์ของเราให้ดูกันนะ นี่ก็ขึ้นมาจริงๆนะคะ เป็นยอดคอมเมนต์ของคนไทยแท้ๆเลยนะคะ แบบนี้เลยเนาะ